กรรมให้ผลตามลำดับ กรรมก็มีหน้าที่ในการทำงานเพื่อส่งผลให้มนุษย์มีสภาพที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนที่ทำเอาไว้ ทั้งในอดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติ ซึ่งเราก็อาจจะเห็นตัวอย่างในปัจจุบันทำให้เกิดความสงสัยว่า ชีวิตคนบางคนดำเนินมาด้วยดีตลอด แต่กลับมีบางช่วงที่เกิดปัญหามากมายเข้ามารุมเร้าในชีวิต ดังสุภาษิตที่ว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซัดทำให้ชีวิตเกิดการพลิกผัน จากมหาเศรษฐีกลับกลายมาเป็นยาจก หรือบางคนจากชีวิตอดอยากยากจนมาตลอด แต่กลับประสบกับความสุขความสำเร็จได้อย่างที่ตนเองก็ไม่เคยคาดฝันมาก่อน ชีวิตของมนุษย์จึงมีการแปรเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะถ้าเมื่อใดกุศลกรรมที่เคยสะสมเอาไว้ในอดีตชาติลดน้อยลง และในปัจจุบันชาติก็ไม่ได้ทำเพิ่มขึ้น อกุศลกรรมที่เคยทำเอาไว้ก็จะได้โอกาสให้ผลทันที แต่ถ้ากุศลกรรมในอดีตชาติทำเอาไว้มาก และในปัจจุบันชาตินี้ก็ยังได้สั่งสมอย่างต่อเนื่อง อกุศลกรรมที่เคยทำเอาไว้ก็จะไม่ได้ให้โอกาสส่งผล เพราะฉะนั้นกรรมทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลจึงมีกำลังที่จะติดตัวไปทุกหนทุกแห่งเหมือนเงาติดตามตัว ซึ่งถ้าใครประมาทเพลิดเพลินในการดำเนินชีวิต ไม่คำนึงถึงกรรมที่จะให้ผลแล้ว ก็อาจจะทำให้พลาดพลั้งไปทำบาปอกุศลได้ ยิ่งถ้าได้ทำกรรมที่หนักมีกำลังแรงมาก ก็จะยิ่งทำให้กรรมนั้นตามมาให้ผลอย่างทันทีทันใด ชีวิตที่เคยสุขสบายก็จะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆ เข้ามารุมเร้าในชีวิต หรือถ้าละโลกไปในตอนนั้น ก็จะต้องรับทุกโทษอย่างทรมานแสนสาหัสในอบายภูมิเป็นเวลายาวนาน ต่อไปจะได้กล่าวถึงประเภทของกรรมที่ให้ผลตามลำดับ กล่าวคือกรรมที่แต่ละบุคคลทำนั้นจะมีลำดับการให้ผล การให้ผลตามลำดับมีกฎธรรมชาติว่า กรรมใดหนักกรรมนั้นจะให้ผลก่อน ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ไม่ว่ากรรมนั้นจะทำก่อนหรือทำทีหลัง ถ้ากรรมนั้นหนัก แม้ทำทีหลังก็ให้ผลก่อน และกรรมที่หนักรองลงมาก็จะให้ผลเป็นลำดับต่อไป ซึ่งกรรมนี้จะจัดลำดับให้ผลโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมีใครคอยพิพากษาแยกแยะหรือชั่งตวงแต่อย่างใด แต่กรรมจะเป็นตัวกำหนดโดยตัวของกรรมเอง กรรมที่ให้ผลตามลำดับแบ่งเป็น4ประเภท คือ 1. ครุกรรม ได้แก่กรรมหนัก อาสันกรรม ได้แก่กรรมที่ใกล้จะตาย อาจินกรรม ได้แก่กรรมที่กระทำเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอ และกตัตตากรรม ได้แก่กรรมที่สักแต่ว่ากระทำโดยไม่มีเจตนา ซึ่งกรรมทั้ง4ประเภทนี้จะให้ผลตามลำดับอย่างไร เรามาฟังความหมายของข้อแรกกันก่อนนะคะ ความหมายของครุกรรม ครุกรรมหมายถึงกรรมที่กำลังแรงมากหรือกรรมที่หนักมาก สามารถที่จะให้ผลแก่ผู้เป็นเจ้าของกรรมเป็นลำดับแรก โดยกรรมอื่นๆไม่มีอำนาจที่จะสามารถขวางกั้นการให้ผลแห่งครุกรรมได้ โดยอาจจะเปรียบครุกรรมเหมือนก้อนกรวดหรือก้อนเหล็ก แม้ประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่โยนลงห้วงน้ำย่อมไม่สามารถจะลอยขึ้นเหนือน้ำได้ แต่จะจมลงใต้น้ำอย่างเดียว ครุกรรมก็เช่นกัน ต้องให้ผลก่อนกรรมอื่น เว้นไว้แต่จะเป็นกรรมครุกรรมด้วยกัน ซึ่งถ้าครุกรรมใดมีกำลังแรงกว่า ครุกรรมนั้นก็จะมีอำนาจในการให้ผลมากกว่า ส่วนครุกรรมที่มีกำลังอ่อนกว่า ก็จะทำหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมครุกรรมที่มีกำลังแรงนั้น แม้ว่าจะเป็นครุกรรมที่ทำหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมครุกรรมที่มีกำลังมากกว่า แต่ถ้าไม่มีครุกรรมที่มีกำลังแรงกว่ามาให้ผล ครุกรรมนั้นก็จะทำหน้าที่ให้ผลแก่ผู้กระทำครุกรรม ครุกรรมแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ก็คือฝ่ายอกุศลและก็ฝ่ายกุศล หรือฝ่ายบุญหรือบาปนั่นเอง ซึ่งก็จะแยกเป็นสองชนิด ได้แก่ 1. นิตยมิจฉาทิฏฐิกรรม คือการที่มีความเห็นผิดอย่างแรงกล้า เช่น มีความเห็นผิดว่ากรรมไม่มีผล การกระทำทั้งหลายไม่ถือว่าเป็นความดีเป็นความชั่วหรือเป็นบุญเป็นบาป เป็นต้น นิตยมิจฉาทิฏฐิกรรมนี้มี3อย่าง อย่างที่1 การมีความเห็นผิดว่าการทำดีทำชั่วย่อมไม่มีผล อย่างที่2 การมีความเห็นผิดว่าสัตว์ทั้งหลายที่กำลังเป็นไปอยู่นี้ไม่ได้อาศัยเหตุใดเลย อย่างที่3 การมีความเห็นผิดว่าการกระทำต่างๆของสัตว์นั้นไม่สำเร็จเป็นบุญเป็นบาป ข้อที่2 อนันตริยกรรมก็คือกรรมหนักที่มีอำนาจให้ผลในภพชาติต่อไปอย่างแน่นอน ซึ่งไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งอยู่ในหัวข้อของครุกรรมนะคะ นั่นก็คือมีทั้งหมด5ประการ 1. มาตุฆาตก็คือการฆ่ามารดาผู้ให้กำเนิด 2. ปิตุฆาตก็คือการฆ่าบิดาผู้ให้กำเนิด ข้อที่3 อรหันตฆาตก็คือการฆ่าพระอรหันต์ ข้อที่4 โลหิตตุปบาท คือการทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิต ก็ข้อที่5 สังฆเภทคือการทำให้สงฆ์แตกแยกกัน นะคะ ซึ่งรายละเอียดเราก็จะลงเป็นหัวข้อ ดังนี้ การฆ่าบิดามารดาหรือมาตุฆาตและปิตุฆาตนี้ก็หมายถึงว่ามารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเท่านั้น ไม่ได้รวมถึงมารดาและบิดาผู้คอยเลี้ยงดูหรือผู้มีพระคุณในภายหลัง ซึ่งไม่ว่าผู้ฆ่าจะทราบหรือไม่ทราบว่าผู้ที่ตนฆ่าไปนั้นเป็นมารดาหรือบิดาของตนก็ตาม ก็จัดเป็นอนันตริยกรรมทั้งสิ้นก็คือเป็นกรรมหนักที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งสิ้น มีกรณีศึกษาจากพระไตรปิฎก บุพกรรมของพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งในอดีตชาติของพระมหาโมคคัลลานะนั้น ท่านได้เกิดมาเป็นกุลบุตรชาวเมืองพาราณสี ก็ได้ดูแลปฏิบัติมารดาบิดาอย่างดี ต่อมาบิดามารดารู้สึกสงสารลูกที่ต้องทำงานทุกอย่างอยู่คนเดียว จึงพูดกับลูกเพื่อให้นำหญิงสาวมาเป็นภรรยา ซึ่งท่านก็ได้ปฏิเสธเรื่องนี้กับมารดาบิดาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่อาจที่จะทัดทานมารดาบิดาได้ จึงยอมให้มารดาบิดานำหญิงสาวมาเป็นภรรยาของตน หญิงนั้นก็ได้ทำการดูแลมารดาบิดาของสามีอยู่เพียง 2-3 วันเท่านั้น ก็ได้ทำการยุยงสามีให้เกิดความเข้าใจผิดกับมารดาบิดา ด้วยการเอาอาหารและก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มาวางให้รกรุงรังเลอะเทอะไปทั่วทั้งบ้าน เมื่อสามีกลับมาก็ถามภรรยา นางก็บอกว่ามารดาบิดาเป็นผู้ทำ ซึ่งช่วงแรกท่านก็ยังไม่เชื่อ แต่เมื่อภรรยาทำอยู่อย่างนั้นบ่อยๆ จึงทำให้ท่านนั้นเชื่อภรรยาในที่สุด และก็ได้หาอุบายในการฆ่ามารดาบิดา ด้วยการพาท่านทั้งสองนั้นเดินทางไปหาญาติ แต่เมื่อถึงกลางดงป่า ก็ได้ลงจากรถแล้วก็ทำเสียงปลอมเป็นโจรมาทุบตีมารดาบิดา ทั้งที่ท่านทั้งสองร้องให้ลูกหนีไปด้วยความเป็นห่วงลูกมากกว่าชีวิตของตน แต่ลูกก็หามีสำนึกไม่ ทุบมารดาบิดาจนถึงแก่ความตาย แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้กลางดงป่านั้น เมื่อท่านละจากชาตินั้นก็ได้ตกไปเสวยทุกข์อยู่ในอเวจีมหานรกหลายแสนปี และเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ถูกทุบตีจนร่างแหลกเหลวถึงหลายร้อยชาติ จนกระทั่งมาเกิดในชาติสุดท้ายนี้ แม้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ยังถูกพวกโจรทุบตีจนร่างแหลกเหลวแล้วก็นิพพานในที่สุด อนันตริยกรรมที่พระมหาโมคคัลลานะกระทำเอาไว้ในอดีตชาติ ก็คือมาตุฆาตและปิตุฆาต เป็นกรรมหนักแล้วมีกำลังแรงมาก จึงให้ผลก่อนกรรมอื่น ทำให้ท่านนั้นตายจากชาตินั้นแล้วก็ต้องตกอเวจีมหานรกอันยาวนาน และเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องถูกคนอื่นทำร้ายร่างกายจนกระทั่งชาติสุดท้าย นี่ก็เป็นตัวอย่างของครุกรรมฝ่ายอกุศลหรือฝ่ายบาป ซึ่งเป็นกรรมที่มีกำลังแรงมากๆ หรือกรรมที่หนักมาก สามารถที่จะให้ผลแก่ผู้เป็นเจ้าของกรรมเป็นลำดับแรกๆ โดยกรรมอื่นๆ ไม่มีอำนาจที่จะมาขวางกั้นการให้ผลแห่งครุกรรมได้